That I'm at an all-time low, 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 low.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตามสัญญานะคะก็ปินก็จะทำตัว เลขนางฟ้านะคะให้กับเพื่อนๆตามสัญญาเลยโดยวันนี้นะคะก็จะเป็นเลข333นะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะคะปินจะกดลิงก์ไว้ให้นะว่า111 222แปลว่าอะไรอย่างที่ปินเคยเล่าเป็นเกริ่นก่อนนะว่าปกติแล้วจักรวาลนะคะเขาจะส่งสัญญาณออกมาเป็นคนบ้าง สถานการณ์บ้างคือเขาจะส่ง message มาบอกเราเสมอแหละแล้วตัวเลขเนี่ยค่ะก็คือเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่จักรวาลส่งมาเตือนเรามาบอกเราว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะเนี่ยมันเป็น message ของ you นะคือจักรวาลเขาส่ง message บอกเพื่อนๆเสมอถ้าเพื่อนๆมี awareness มีสติมากพอที่จะสังเกตนะคะก็วันนี้มาดูกันนะคะว่าเลข333เนี่ยจักรวาลเขาหมายถึงอะไรนะคะก็333นะคะก็จะเป็นเลขของ เขาเรียกว่า333เนี่ยคือเลขนางฟ้าเนอะเป็นเลขเกี่ยวกับถ้าเกิด2เนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมต่อนะถ้าเกิดใครเคยดูเลข2แล้วเป็นการเชื่อมต่อการติดต่อการ balance หยินหยางเนาะแต่เลข3เนี่ยก็คือพอเพื่อนๆ balance ปุ๊บ เลข3เนี่ยมันจะคือเป็นการเชื่อมกับโลกภายในและโลกภายนอก การที่เพื่อนๆอ่ะเริ่มสร้างสรรค์ creative expansion คือการขยายตัวออก ไม่ใช่แค่อยู่ที่ตัวเองคือเลข2เนี่ยอาจจะเป็นแค่เชื่อมต่อกับคนอื่นหรือว่าการปรับสมดุลในตัวเองแต่ถ้าเลข3เนี่ยเป็นการ เติบโตมากขึ้นจากเลข2พอ balance เสร็จแล้วใช่ปะ สมมติเพื่อนๆปรับสมดุลแล้วอะเพื่อนๆก็ควรจะอยู่ในสภาวะโหมดที่ สร้างสรรค์แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าจักรวาลนี้เป็นจักรวาลแห่งการสร้างด้วยความรักค่ะเพราะฉะนั้นเลข3เนี่ยเป็นเลขที่เตือนว่าให้เรามีความสุขในการสร้างหลายๆคนอาจจะเครียดในการทำงานมากเกินไปหรือเปล่าเลข3จะมาเตือนให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นหรือไม่ก็คือเป็นการมาเตือนให้เพื่อนๆทำสิ่งใดก็ตาม ทำโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่เพื่อนๆยังลังเลไม่กล้าที่จะทำมันเพื่อ expansion คือเพื่อเติบโตให้เพื่อนๆเติบโตแล้วก็ทำให้จักรวาลเติบโตไปด้วยค่ะ และ นี่คือหมายเลข3หรือเลข3เนี่ยอาจจะหมายถึงตัว Ascend Master นะคะคือเป็นเลขของ Master ต่างๆเช่นพุทธา Jesus นะคะคือเลข3เนื่องจากว่าเลข3คืออะไร ถ้าเป็นอีกความหมายหนึ่งของเลข3เนี่ยค่ะมันก็คือการเชื่อมต่อระหว่าง ร่างกายอารมณ์ความคิดเนาะความรู้สึกรวมทั้งจิตวิญญาณค่ะเลข3จะเป็นเลขที่เชื่อมต่อกับจิตโลกจิตวิญญาณด้วยเพราะฉะนั้นบางทีถ้าคุณเห็น333เนี่ยอาจจะหมายความว่า Ascend Master ก็คือ Master ต่างๆ เช่น Buddha Jesus มาหาคุณเนาะหรือว่า Your Guardian Angel คือ เทวดานางฟ้าประจำตัวเนี่ยมาหาเพื่อนๆก็เป็นไปได้โดยส่วนมากอะถ้าเลข3ของบีน่ะก็จะเป็นความหมายว่านางฟ้าประจำตัวบีนะมาส่งสัญญาณหรือว่ามาบอกว่าเฮ้ยมีความสุขมากกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละคนน่ะจะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้บีจะให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับเลข3เพื่อให้เพื่อนๆน่ะมีความหมายในเลข3ในลักษณะที่เป็นของเพื่อนๆเองของบีนก็อาจจะต่างจากเพื่อนๆเนาะ โดย นางฟ้าค่ะที่คอยดูแลเลข3คือท่านเอกอัครเทวดาแกเบรียลนะคะทูตสวรรค์แห่งการเจรจาสื่อสาร การส่งเมสเสจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะให้เพื่อนๆนั่งหลับตานะคะ และนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับเลข3และอัญเชิญทูตสวรรค์แกเบรียลนะคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนหลับตานะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ เพื่อนๆเห็นเลข3ในรูปแบบใดก็ได้ โชว์อยู่ในหน้าจอ รู้สึกอย่างไร มีสีใดๆดูให้ชัด เพื่อนๆเห็นเอกอัครเทวดาแกเบรียลทูตสวรรค์แกเบรียลทูตสวรรค์แห่งการเจรจาสื่อสาร ส่งสาร มาหาเพื่อนอยู่ข้างหน้า หรืออาจจะเห็นเป็นแสงสีใดๆก็ตาม แล้วแต่ว่าคุณเห็นท่านในรูปแบบไหน เพื่อนเดินไปเชื่อมกับ เข้าไป ว่าเพื่อน ได้รับเมสเสจใด จาก รวมทางขอให้ท่าน ทูตสวรรค์ แกเบรียล ออกส่งเมสเสจในเลข3ให้ฟัง ว่ามีเมสเสจใดที่ทูตสวรรค์อยากบอก เพื่อนรับรู้ทุกๆความรู้สึกและรู้ทุกเมสเสจ ค่อยกลับมารู้สึกตัว มาอยู่ในห้อง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ประสบการณ์จากการนั่งสมาธิจากกับทูตสวรรค์แกเบรียลในวันนี้เพื่อนๆได้รับ message อะไรกันบ้างคะอย่างบี ท่านก็บอกให้บีน creative communication นะก็คือบีนเกิดมาเพื่อการสื่อสารนะบีนก็จะสร้างเขาบอกให้บีนสร้างสิ่งใหม่ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเจรจาซึ่งเป็นสิ่งที่บีนถนัดค่ะก็จะทำให้มากขึ้นหลังจากนี้นะคะรวมทั้งบอกไว้ก่อนเลยบีนกำลังจะมีโปรเจกต์การทำ Abundance with Angel นะคะคอร์สเพื่อ ความอุดมสมบูรณ์ กับ Angel นะคะบีนตั้งใจจะเริ่มวันศุกร์ เอ๊ะไม่ใช่วันอาทิตย์ นี้นะคะตอน สองทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มนะคะใครสนใจเนี่ยสามารถ คอมเมนต์มาเลยว่าสนใจเดี๋ยวบีน หรือว่าไม่เอาดีกว่าส่ง message มาหาบีนใน Facebook Angel Guide by Bean นะคะ และว่าสนใจเนาะอยากทำ Abundance with Angel เพราะว่าอะไร Abundance มันคืออะไรความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์และบินโดนสอนหนักมากค่ะเพื่อนๆรับรองบิน inner มาเต็มบินโดนจักรวาลสอนมากเพื่อที่จะมา creative ไอคอร์ส Abundance with Angel ให้กับเพื่อนๆฟรีเลยค่ะ14วันเพื่อนๆสามารถเรียนซูมสดกับบินได้หรือว่าเรียนย้อนหลังใน Facebook กลุ่มได้ตลอดชีวิตเลยนะคะเพื่อนๆเพื่ออะไรความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมีประโยชน์คืออะไรความอุดมสมบูรณ์นะในโลกของมนุษย์เนี่ย มันจะเป็นเรื่องเงิน แต่จริงแล้วอะถ้าคุณเพื่อนรู้เคล็ดลับนี้ที่เป็นกำลังจะบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะ ตื่นเต้นมากๆแล้วจริงๆเงินอาจจะไม่ได้สำคัญกับเพื่อนแล้วแต่พลังงานหรือความคิดต่างๆในชีวิตคุณนี่แหละถึงสำคัญการฝึกสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากและถ้าเพื่อนๆคิดดีแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีสุดท้ายเงินมันมาง่ายทุกอย่างมันสมบูรณ์พร้อมไม่ใช่แค่เงินค่ะเพื่อนๆจะมีทั้งความสัมพันธ์ได้ทั้งสุขภาพและได้ทั้งทำงานที่รักได้ทุกสิ่งที่เพื่อนๆต้องการเพียงเพื่อนๆรู้เคล็ดลับนี้ที่บิ๊กจะบอกเพื่อนๆในคอร์ส Abundance with Angel นะคะถ้าใครสนใจก็ทัก message ใน Facebook ได้นะคะบิ๊กจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะว่าเพื่อนๆจะกดทักบินได้ในตรงไหนถ้าใครสนใจ Abundance with Angel ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวบินจะส่งลิงก์ซูมให้เพื่อนๆบินจะเริ่มสอนวันอาทิตย์นี้ค่ะเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มนะคะประกาศแล้วนะคะก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามช่อง Angel Guide by Bean โดยตลอดนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีหน่อยนะคะก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย